สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมผลสรุปนะคะ และแนวทางต่อนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ห้าเอ่อวันที่หกนะคะ ขออภัยเนาะ วันที่หกนะคะ เดือนห้านะคะ แนวทางเราออกนะคะ รอบพิเศษนะคะ สองสามนะคะ สองสามตัวเจาะนะคะ ตัวเด่นมานะคะ ก็ตรงๆนะคะ พี่น้องก็เข้าอยู่นะคะสำหรับศูนย์เก้านะคะ ไม่เข้านะคะ สูตรวัดใจนะคะ ส่วนรอบปกตินะคะ ซี ซี ก็ไม่เข้าอีกนะคะ ส่วนรอบ ปกติบนห้าเก้า แอดเขียนตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ เพราะว่ากลัวลืมนะคะ มานะคะ ตัววิ่งก็มานะคะห้าเก้านะคะ ก็เข้านะคะ ส่วนเจ็ดสามนะคะเจ็ดสามไม่มานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวชอบนะคะ ตรงๆเนาะ แปดสามบนรอบ วี ไอ พี ไม่เข้าบนไม่เข้าล่างนะคะ สรุปนะคะก็เข้าล่างรอบ พิเศษนะคะ แต่หลุดบนนะคะ แล้วก็รอบปกตินะคะ ปกติ หลุดบนหลุดล่างเข้าบนนะคะ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะคะ หลุดบนหลุดล่างนะคะ ก็สูตรวัดใจของเรานะคะ วัดใจจริงๆนะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ กดไลค์กดเลิฟกดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันที่เจ็ดเดือนห้าปีหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ พี่น้อง แอดเพียนชันแอดเพียรพารวยนะคะ อยากรวยต้องมาดูช่องเพียรพารวยนะคะ พี่น้อง สูตรวัดใจสามนอยนะคะ ก็ยังเน้นไปที่สามนอยนะคะ แต่ถ้ารอบแรกไม่มานะคะ รอบแรกไม่มาสูตรวัดใจนี่จะเป็นสายเจาะนะคะ ถ้ารอบแรกไม่มานะคะ พี่น้องก็ค่อยไปตามรอบที่สองนะคะ รอบแรกก็คือรอบพิเศษนะคะ แต่ถ้ารอบพิเศษไม่มาบนไม่มาล่างนะคะ ค่อยไปตามรอบที่สองรอบปกตินะคะ พี่น้องจ๋า แต่ถ้ารอบปกติยังไม่มาอีกนะคะ ค่อยไปตามค่อยให้ไปตามรอบ วี ไอ พี นะคะ ก็แนวทางร่วมกันนะคะ ก็ตัวเลขนะคะ เป็นสูตรคำนวณตามกำลังรายวันเท่านั้นนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ ควบคู่กันไปนะคะ สำหรับวันที่เจ็ดนะคะ ให้เด่นนะคะ วันที่เจ็ดให้เด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดกับหนึ่งนะคะ วิ่งนะคะก็ยังชอบศูนย์ชอบเก้าอยู่นะคะ พี่น้อง พี่น้องจะเอาไปจับคู่กันก็ได้นะคะ มาเจาะกันนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะคะ แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ สายเจาะนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ถ้ากระโดดผ่านกระโดดเด้งๆก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เอาให้มั่นใจเอาให้ชัวร์รูดเลยนะคะ พี่น้อง ส่วนหนึ่งนะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งห้านะคะ แล้วก็ หนึ่งเก้านะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พี่น้อง ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ แอดชอบนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้านะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะชอบหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะ คลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ